สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับไทยและก็หลิงนะฮะ แน่นอนวันนี้จะพามาชมโครงการ Prestige พระราม สอง ครับผมเป็นโครงการบ้านหรูโครงการใหม่เลยนะฮะ จาก Fraser Property Home นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก่อนเข้าโครงการนะคะ ต้องเห็นเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยระบบความปลอดภัยหนาแน่นมาก ๆ ด้วยระบบ ซี ซี ที วี นะคะตั้งแต่
ครับ
main gate นะคะ แล้วก็ภายในโครงการทั้งหมดเลย แล้วก็มีระบบการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะที่สำคัญนี่เลยค่ะ
ครับผม
ก่อนเข้าโครงการเขาจะใช้เป็นคีย์การ์ด Access ระยะใกล้นั่นเองค่ะ
ถ้ามองไปด้านหลังของเราเนี่ยจะเห็น
อืม
บ้านที่เราจะมารีวิววันนี้อยู่ไกลๆลิบๆเดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันพาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่านะฮะว่านี่คือบ้านแบบไหนแล้วก็จะมีความน่าสนใจยังไงด้วยนะครับไปและด้านหลังของเราฮะนี่คือบ้านแบบ
ค่ะ อ่ะไปเลย ค่ะ ค่ะไปค่ะ
Lofoten นะครับผมเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลยนะฮะมาในพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยแปดสิบสองตารางเมตรครับในฟังก์ชันสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำและสองที่จอดรถนะฮะต้องบอกว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยกว้างขวางมากนะครับผมแล้วก็มี
อืม ใช่
Family Area อยู่ชั้นสองด้วยนะฮะและเขายังมีชั้นลอยเพื่อเพิ่มการใช้งานในบ้านหลังนี้ด้วยนะฮะต้องบอกว่า
อืม อา
ครบจริงๆฟังก์ชันในบ้านหลังนี้นะครับผมและที่สำคัญนะฮะ
ใช่ เฮ้ย รู้สึกว่าหนาวมากเลยอยู่ตรงเนี้ย
นั่นแหละครับผมจะบอกว่าที่สำคัญคือเราอยู่ประเทศไทยแต่ทำไมหนาวฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากบ้านแบบว่ายุโรปตอนเหนือ
อ๋อแถบสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับผมมาในสไตล์
ถูกต้อง
Nordic Luxury นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะข้างนอกนี้ก็สวยมากเลย
อา อาจะบอกว่าตรงนี้นะคะ
นะครับ
คือจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะคะกับหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะ
อืม
ที่โอ้โฮดูแล้วโล่งโปร่งแล้วก็อันนี้แค่ด้านหน้าสวยขนาดนี้
ครับ
ด้านในจะขนาดไหน
อยากเห็นแล้ว
ไปไปดูกันค่ะ
ครับผมตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปชมตัวบ้านกันนะครับตรงนี้เลยนะฮะคือลานจอดรถที่บอกว่าจอดได้สองคันนะฮะแต่ผมว่าถ้าจอดดีๆนะฮะมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งก็ได้
อืม กว้างมากเลยนะ แล้วแบบว่าเวลาเราแบบไปช็อปปิงมา
ครับ
เอาของลงเข้าประตูนี้ได้เลย อา
อ่าจะมีประตูที่เชื่อมต่อกับลานจอดรถนะฮะไปทางโซนเยื้องๆครัวนิดนึงนะฮะเราก็สามารถที่จะวางของที่เราซื้อมาตรงนั้นได้เหมือนกันนะเรียกว่าสะดวกสบายมาก
อา ใช่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทางโครงการเนี่ยจัดให้ดูตัวอย่างว่าเฮ้ยมันสามารถจัดแบบนี้ได้นะ พื้นที่กว้างมากแต่ความจริงอะเราจะได้เป็นแบบสวนสีเขียวแล้วก็ตรงนี้เขาจัดเป็นตัวอย่างให้นะคะว่าเออทำน้ำพุแบบนี้ก็ได้อามีระแนงแบบนี้นะคะ
อืม นะครับ
ก็คือมันก็มีความร่มรื่นเนาะ
อ่าเป็นพื้นที่ที่สามารถจัดสรรได้อีกที่หนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะชอบหมูกระทะอย่างเงี้ยได้ไหม <laughs> บาร์บีคิวอะไรเงี้ยชอบปาร์ตี้เนาะแล้วก็หรือบางคนอาจจะเอาไปจัดเป็นมุมอ่านหนังสืออะไรพักผ่อนสบายๆจิบชาก็ได้เหมือนกันนะครับ
เขาจะไปนั่งแล้วเนี่ย ค่ะ อา <chuckles> อืม ได้ค่ะ
โอเคนี่ฮะประตูหลักของบ้านหลังนี้
อืม
นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าทางนี้ได้เช่นเดียวกัน
โอ้โฮเข้ามาที่ชั้นล่างนะคะต้องบอกว่าบ้านดูแบบว่ากว้างมาก
ใช่ฮะรู้สึกโล่งโปร่งแล้วก็สบายมากๆเลยนะฮะพื้นที่กว้างรู้สึกมันดีเนาะเวลาพื้นที่ก่ว้าง
อา อืม ใช แล้วที่หลิงชอบนะคะของบ้านนี้ก็คือนี่ค่ะเขาใช้เป็นกระจกเต็มบานหมดเลยอะมันทำให้รู้สึกว่าบ้านสว่างกลางวันไม่ต้องเปิดไฟด้วย
ๆครับ อืม ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้คือ ประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะฮะ ถ้าดูดีๆเนี่ยเกือบเต็มเฟรมเลยนะคุณผู้ชมครับซึ่งจะรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน
จริงใหญ่จริง
และที่สำคัญนะฮะ
อืม
นี่คือกระจกสีเขียวตัดแสง ก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยเข้าสู่ตัวบ้านได้น้อยลงด้วยนะฮะ
อ่า
ถ้าสมมติเราเปิดแอร์อะไรเงี้ย ก็จะประหยัดค่าไฟไปอีกนะครับ
โอ้โหอันนี้
เพราะว่าความร้อนมันเข้ามาได้น้อยนะฮะ
อืม กว้างเนาะจริงๆแบบเนี่ยเห็นบ้านเราเดินมาปุ๊บแล้วก็ผลักลงไป <laughs> คืออันนี้
ฉันรู้สึกว่าฉันสบายมากๆเลย
วางเป็นแบบโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยอ่ะ แล้วก็นี่ระยะการดูโฮทีวีคือแบบพอดีเนาะ
ใช่ไทยว่ากำลังพอดีเลยที่จริงแล้วสามารถเพิ่มทีวีขนาดใหญ่ได้นะฮะติดชุด
อืม ค่ะ
theater เบาๆได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเรานั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นตรงนี้ในช่วงกลางวันนะต้องบอกว่าสบายมากเพราะว่าเราก็จะเห็นวิวข้างนอกได้
อ่า ไม่ร้อนด้วยนะ
นะฮะไม่ร้อน
เนี่ยหลิงนั่งอยู่ติดตรงนี้ยังแบบรู้สึกว่าเออกระจกเขาช่วยได้จริงๆนะ
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงด้านหลังของเรานะฮะก็คือกระจกบานใหญ่เหมือนกันตรงนี้ก็สามารถที่จะรับแสงสองมุมนะฮะเข้าตัวบ้านนี่ก็โอ้โหเยอะมากเลยนะเพราะว่าเป็นบานใหญ่หมดเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็การใช้ชีวิตนะต้องบอกว่าเชื่อมต่อการใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายนะฮะมาโซน dining area ได้เลยนะครับผมไม่มีอะไรขวางกั้นนะฮะมันจะทำให้บ้านเนี่ยโปร่งโล่งเข้าไปอีก
ค่ะ อืม
โซน dining area ฮะใหญ่มากกว้างมากนะฮะพื้นที่ของเขานี่ตั้งแต่กำแพงฝั่งนู้นนะฮะยาวมาจนถึงฝั่งนี้
อืม เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรคุณผู้ชมฮะ
กว้างจริงๆนะคือแบบยาวแล้วจริงๆเนี่ยเห็นป้าที่เขาตั้งเอาไว้อย่างเงี้ยคือวางแบบโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้แบบว่าหกถึงแปดที่นั่งเผลอๆสิบถึงสิบสองยังได้
ไม่ธรรมดา ครับ ใช่
เหลือที่ตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะคะอืม
ครับผมพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะ build in ได้หลายแบบนะฮะแล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานของเรานะครับคือถ้าสมมุติว่าเอาหกที่นั่งนะสมมุติว่าเอาหกที่นั่งไว้ฝั่งนี้ตรงนั้นน่ะจะเหลือพื้นที่ในการทำอันเรียกว่าเป็นครัวเปิดก็ได้
อืม อ่า ใช
นะฮะทำ
่
island
เออวางใช่ค่ะ
pantry ต่างๆนะฮะได้หมดเลยนะฮะเอาตู้เย็นมาวางข้างนอกยังมีพื้นที่เหลือเยอะเลยคุณผู้ชมฮะนี่ฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้อย่างมุมนี้เลยนะครับสามารถ
อืม
built in เป็นตู้เก็บของอย่างนี้ก็ได้นะฮะเป็นชั้นวางก็ได้นะครับหรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะแบ่งพื้นที่โซนนี้สักโซนหนึ่งนะฮะเป็นพื้นที่ใช้สอยอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ วางแบบ pantry เวลาเราทำอาหารเสร็จจากครัวแล้วก็ของมาวางตรงนี้มาพักตรงนี้ก็ได้นะคะ
อืม
หรือว่าอย่างที่หลิงบอกว่าเชื่อมที่ไทยบอกว่าตรงเนี้ยเชื่อมกันกับลานจอดรถ
ครับ อืม
ใช่ไหมเอาของมาวางตรงนี้ก่อนก็ได้
ใช่ ครับผมเออเป็นที่พัก station ของเราตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับและด้านหลังของผมนี้ฮะเชื่อมต่อมายังครัวไทยนะเป็นครัวปิดถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าชอบการทำอาหารทำอาหารทุกวันนะครับอ๋อหล่อนเหรอหล่อนทำเหรอทำเป็นเหรอ
เนาะคือสะดวกมาก อืม <laughs> ใช่
โอเคโอเค
ล้างจานล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ ไม่งั้นเชิญไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงครัวไทยที่นี่นะครับอันนี้ฮะนี่คือส่วนของครัวไทยที่เป็นแบบปิดนะครับซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่นี่โอ้โหให้มากว้างขวางมาก
โอเค ค่ะไปค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ทำครัวแบบไม่สบายๆไม่อึดอัดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะอย่างนี้ค่ะโครงการเขาก็ทำให้ดูนะว่าเราสามารถที่จะทำเป็นแบบครัวตัว
อืม
L
มีส่วนให้ built in เยอะมากนะฮะเก็บของถ้วยจานชามต่างๆแล้วก็รวมถึงของที่จำเป็นในครัวด้วยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
และโซนที่วางตู้เย็นเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่น่าจะแบบสิบคิวขึ้นได้เลยนะ
จริงใหญ่เลยแน่นๆอ่า
ใหญ่ๆเลยนะเออ จริงๆนะครับผมและที่ชอบมากๆเลยนี่นะฮะ โซนล้างจานมีหน้าต่างบานใหญ่
อืม
ให้ด้วยนะฮะ นอกจากจะระบายกลิ่นแล้วนะครับผมเราสามารถล้างจานไปในการที่ล้างจานแล้วแบบเห็นวิวอะไรเงี้ยมันทำให้ล้างจานไม่เหนื่อยเพลิดเพลินสบาย
ระบาย โอเคแปลว่าปกติชอบล้างจานใช่ไหม
หน้าที่หลักของผมครับ
<laughs> โอเคดีมาก
<laughs> นะนี่ฮะคือครัวไทยที่เจ๋งมากๆ ผมชอบมากกว้างมาก
อืม
ซึ่งพื้นที่ของบ้านหลังนี้ทุกโซนนะฮะต้องบอกว่าเขาให้กว้างหมดเลย
ใช่แล้วค่ะนี่ข้างๆของไทยโอ้โหเป็นโซนที่หลิงรู้สึกว่าชอบมากนะคะกับห้องซักตากรีดนะคะมาดูกันดีกว่า
อืม ครับ อืม
เนี่ยคือเราแบบสามารถที่จะซักปุ๊บหยิบปุ๊บตากปั๊บแห้งปุ๊บโหอะไรมันจะแบบดีขนาดนี้นะคะคือตากเรียบร้อยในนี้แล้วก็นี่ค่ะรีดได้เลย
ถ้าถามว่าทำไมถึงตากได้นะฮะตรงนี้ฮะหลังคารับแสงแบบ
เป็นไง
Golden Skylight นั่นเองนะครับที่จะรับแสงธรรมชาติตอนกลางวันนะฮะทำให้เราสามารถตากผ้าข้างในนี้ได้
อืม
มีประตูด้านหลังออกไปรอบๆบ้านได้อีก้นะครับผมซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ย
เชื่อมได
flow เชื่อมต่อทุกการใช้ชีวิตจริงๆนะครับ
ค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งของบ้าน
อ่ะ ฝั่งขวาของเรา
อ่าฝั่งขวาของเรา
เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงดีกว่าเห็นว่าที่เมื่อกี้เราเห็นว่ามีห้องนอน
ครับ ใช่ฮะเดี๋ยวพาไปชมกันนะว่าห้องนั้นคือห้องอะไร
ค่ะ อ่ะไปค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยมุ้งมิ้งจังเลยอ่ะ
เฮ้ยชอบห้องนี้คือแบบถ้าเราอยู่คือแบบเพลินมากมองไปทางนี้ก็สวนทางนี้ก็สวน
คือยังคงคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้อยู่คุณผู้ชมครับ
อืม
ก็คือมีหน้าต่างรับแสงนะฮะตลอดทั้งสองทางเลยของห้องนี้นะครับผมซึ่งสมมติว่านอนๆอยู่แบบว่าเบื่อๆใช่ไหมแล้วก็ take view ตรงนี้ได้
อืม
หรือว่าถ้าอยากจะออกไปยืดเส้นยืดสายก็มีประตูบานเลื่อนนะครับเชื่อมต่อกับสวนด้านหน้าที่เราเพิ่งนำเสนอไปเมื่อกี้
อืม อืม
นะครับก็ออกไปได้เลยทันทีนะฮะ
อืมแต่ว่าหลิงว่าเหมาะมากเลยนะที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเพราะว่าแบบคนแบบผู้ใหญ่อะบางทีเขาก็เบื่อเนาะอยู่ข้างบนก็น่าเบื่ออะไรเงี้ยอ้าวมาอยู่ข้างล่างเดินออกไปตรงสวนมันสบายดี
ครับ อืม อืม ใช่
เนาะอืม
ครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะ built in ข้างในได้ด้วยนะฮะอย่างตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็
ค่ะ
built in แบบขนาดใหญ่อย่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่วางเตียงสำหรับ
ใช่แล้ว
หนึ่ง คนนะฮะ สามจุดห้า ฟุตได้
อืม
นะครับก็สบายๆแล้วก็ยังมี shelf ด้านหน้าตรงนี้สามารถทำเป็นชั้นวางมีกระจกอะไรเงี้ย
ก็คือเออ
ต่างๆ ตรงนี้เลยนะฮะก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว อืมถ้าก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ชั้นล่างที่เราเนี่ยพาไปชมทุกส่วนทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวเราพาไปข้างบนกันดีกว่าว่าใหญ่แค่ไหนทำห้องอะไรได้บ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ มาครับ
ไปค่ะไปข้างบนกันดีกว่าอ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะนี่จะมีห้องน้ำนะคะของชั้นล่างอยู่ติดกับบันไดเลยนี่
ครับ อืม
ตรงนี้เขาจะใช้เป็นนี่ค่ะวงกบและบาน
อืมครับ
ยู พี วี ซี อ่าอ่านตามนี้เลยนะคะคือตรงนี้เนี่ยแข็งแรงมากนะคะแล้วก็นี่เลยเขาจะมีการแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะคนที่แบบว่าอยู่ชั้นล่างก็จะใช้งานได้สะดวกรวมถึงแขกด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยมีเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะเป็นกระจก tempered glass นะคะนี่แล้วก็สุขภัณฑ์ของที่นี่ใช้เป็นของ Kohler ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปข้างบนกันดีกว่ารอก่อนสิปะตามขึ้นมาค่ะ
แหมกำลังจะขึ้นไปแล้วเบรกเลยนี่ฉันกำลังจะเหยียบบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่
<laughs> อ่านตามนี้เลย
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ยแต่ว่าเขาดูแข็งแรงเนอะ
เออ ใช่ครับผมคือบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยดีอย่างหนึ่งเลยนะข้อดีอย่างแรกของเขาก็คือเสียงมันไม่ดังเวลาขึ้นบันไดลงบันไดเร็วๆเนี่ยนะมันก็จะแบบไม่มีเสียงแบบตึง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 ให้รบกวนนึกออกนะ
อืม อ่าอ๋อนึกออกนึกออกนึกออกปกติบางที่เขาจะกลวงๆใช่ปะแล้วเวลาเดินมันจะแบบดูไม่แข็งแรง
ใช่ อืมอ่ะหล่อนลองเหยียบแรงๆดูสิ
อุ้ยอันนี้เหยียบเขาเรียกว่าโอเคเลยเนอะที่มันเหยียบแล้วเต็มเท้าอ่ะใช่ไหม
ถูกต้อง นะฮะ ขึ้นมาชั้นสองครับก็จะเจอกับโซน Family Area ก่อนเลยนะฮะซึ่งจะอยู่ตรงกลางบ้านชั้นที่สองนะฮะเป็นพื้นที่ที่ให้ทุกคนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับหรือว่าอย่างโครงการเนี่ยก็ทำเป็นไอเดียให้เราดูนะฮะว่าเอานี่ดัมเบลนะฮะมาวางไว้ตรง่นี้ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันจะโยคะก็ได้นะฮะหรือว่าจะออกกำลังกายแบบใช้
อืม อืม ฟิตเนสใช อืม อืม
machine หรืออะไรก็ได้สามารถตั้งได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะแล้วก็บ้านไหนเนาะที่แบบว่ามีลูกเล็กมีเด็กมีอะไรเงี้ยก็สามารถจะทำพื้นที่ตรงนี้แบบเป็น
เด็กอ่า
kids play ก็ได้นะครับผมเนาะแล้วยังมีหน้าต่างรับแสงอีกหนึ่งบานตรงนี้นะครับผมสามารถรับแสงธรรมชาติได้อีกเช่นกันนะครับ
อืม ใช
พื้นที่ชั้นสองคุณผู้ชมครับจะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่กันไปเลยนะฮะว่าตั้งแต่ห้องนอนหนึ่ง
่ อืม
สองแล้วก็ไป master bedroom เป็นยังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะพาไปห้องนอนเห็นไหมความรู้สึกรู้สึกว่าที่นี่มันมันดูแบบว่าสูงไหม
นะครับ อืม อ่าสูงมากสูงมาก
อย่างที่บอกไปว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นสไตล์ Nordic Luxury ใช่ไหมเขาก็จะแบบมีตรงโซนที่มันเป็นแบบหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพิ่มความสูงไว้ให้อีก
ครับ อืม อ่า โอเคเข้าใจได้
อ๋อมัน เนาะมันรู้สึกว่ามันกว้างมากเลยปกติเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็อาจจะตันๆนิดนึงเนาะแต่อันนี้มันจะสูงขึ้นมาอีก
และที่ชอบเลยก็คือมีชั้นลอย
อืม อืม
นะครับผมอย่างโครงการเนี่ยเขาทำเป็นห้องพระนะฮะก็เอาไว้ไหว้พระก่อนเข้านอนกัน
อ่า เป็นส่วนที่สูงที่สุดของที่บ้านก็เลยแบบเออเหมาะกับการที่จะเป็นห้องพระด้วยเนาะ
นะ ใช่ครับหรือว่าจะเอาเป็นพื้นที่ meditation ก็ได้เนาะนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงสามารถที่จะทำชั้นวางหนังสืออ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
take view ด้านนอกเพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงอีกหนึ่งบานตรงนี้นะครับผมสุดยอดมากๆชอบมากสูงโปร่งโล่งแล้วก็สบายนะครับ
อืม อ่ะ ปรบมือนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันดีกว่าไปห้องไหนก่อนดี master หรือว่าห้องนี้อ่ะห้องนี้ค่ะไป
เริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยไหม ครับผมอ่ามาเริ่มกันที่ห้องนี้นะครับโอ้น่า
อืม
น่ารักมากเลย
เขาจัดได้หวานมากเลยเนาะ
ใช่ฮะ
อืม
คือพื้นที่ห้องนี้ก็กว้าง
อืม
มากๆเลยนะครับผมมีหน้าต่างรับแสงสองบานนะฮะสามารถรับแสงธรรมชาติได้ด้วยนะนี่โซนอะไรเนี่ย
ค่ะ <laughs> ชอบชอบเพราะว่าเขาแบบว่านี่ไงมันทำเป็นพื้นที่เราทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ใช่ไหมวางทีวีก็ได้
อืม ครับ ได้หมดเลยนะฮะรวมถึงมีพื้นที่ในการ
อืม
built-in เป็นตู้เสื้อผ้าด้วย
อ่าหูยดูดิหลิงชอบมากเลยเพราะเขามิดเพดานอ่ะ
แล้วตัวเธอขึ้นไปถึงเหรอ
ฉันก็ปีนสิจ๊ะ
อ๋อโอเค <laughs> โอ้โหเอาปีนก็ปีนนะฮะตอนแรกอะนึกว่าเป็นเป็นกำแพงธรรมดาแต่พอเวลาเห็นว่าเขา
<laughs> อืม
built-in นี้ได้แปลว่า
มันเนียนเนาะ
มันเนียนมากนะฮะมีส่วนลึกสำหรับการทำตู้เสื้อผ้า
ใช่แล้วค่ะ อ่าฮะแล้วก็สำหรับห้องนอนห้องนี้ก็มีห้องน้ำนะคะสะดวกมากเลยเนาะ
ครับ อืมใช่
ไม่ต้องออกไปเข้าข้างนอก
คือห้องนอนทุกห้องฮะมีห้องน้ำหมดเลยนะครับมันจะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายมากคือไม่ต้องเดิน
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างนี้นะฮะไปห้องที่สองกันต่อครับถัดมาอีกห้องนึงนะฮะก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมนี่เข้ามาก็เจอความน่ารักฟรุ้งฟริ้งเลย
อืม ค่ะ อ่า น่ารักจริงห้องนี้นะคะ ก็ทำเป็นห้องนอนลูกก็ได
อ้าได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งพื้นที่ในห้องนี้ก็กว้างขวางนะฮะสามารถที่จะ
อ่า
built in เนี่ยตู้เสื้อผ้าได้เลยตู้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยอย่างที่เธอชอบเลย
อืม
ติดเพดานไปเลย
ใช่วางของได้เยอะนะคะ แล้วก็สองห้องที่เมื่อกี้เราพาไปเหมือนกันก็คือขนาดอะใกล้เคียงก็คือแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ
ครับ อืม
หรือว่าจะ built-in เนี่ย built-in เป็นโต๊ะ ตู้ได้หมดนะคะ
อืมแล้วก็พื้นที่วางเตียงครับผมสามารถประมาณสามฟุตเนาะสามฟุตสามฟุตห้าได้ใช่ไหมครับหรือว่าสามารถที่จะ
อืม อืม
built in เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ
น่ารักเนอะเขาแต่งน่ารัก
built in เป็นเตียงแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านล่าง
อ่ามีลิ้นชัก อ่าฮะ
นี่อย่างนี้ได้เลยนะครับผมคือเพิ่มพื้นที่การใช้งาน
ใช่
นะให้ห้องนี้สามารถใช้ฟังก์ชันได้เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวหลิงพาไปห้อง Master Bedroom ดีกว่า
โอเคเชิญเลย
ไปค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ขอภูมิใจนำเสนอนะ เพราะว่านี่เลย
ครับ
ดูตู้ดิ
อ่า
ฟิว อ่าห้อง Master Bedroom เขานะคะ ก็ต้องบอกว่ามีการแบ่งสัดส่วนได้ดีมาก
ครับ
เออ มีโซนแบบว่าแต่งตัว โซนทำงาน โซนพักผ่อนนะคะชอบชอบไหมห้องนี้
อ่า เดี๋ยวเราจะไล่ทีละโซนเลย
ได้เลย
นะครับผมตรงนี้ก็คือ walk in closet เข้ามาเจอเลยนะครับผมแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะรับแสงธรรมชาติในการแต่งหน้าได้เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
อืม ตู้ใหญ่มากเลยอะไทย
เหมาะกับเธอมากเลยนะเสื้อผ้าเยอะๆอย่างนี้เนาะ
เนาะ เนี่ยจะแบบไม่รู้ว่าจะพอไหมนะเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีมาก มันเลิศ
ไม่พอก็ขายทิ้งค่ะเสื้อผ้าเนี่ยแหมเยอะจริงๆนะครับ
<laughs> อ่านี่เราก็ทำเป็นแบบ built-in นะคะ เป็นเอ่อวางกระเป๋าวางอะไรได้เลยแล้วแต่เรานะคือพื้นที่เยอะแล้วก็อันนี้ก็แบบเผื่อเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับ อืมครับผมฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นห้องน้ำในตัวเหมือนกันแค่โซนตรงนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะถัดเข้าไปก็จะเป็นโซนของที่นอนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันกว้างขวางมากคุณผู้ชมฮะ
อืม อืม ไปค่ะ โอ้โห ห้องแบบว่าน่านอนมาก
โอ้โห
เฮ้ย
นี่คือกำลังซึมซับบรรยากาศกันอยู่นะที่
ดี
dead air อยู่ตรงนี้
จริง
เพ <laughs> ราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายมันดูโล่งโปร่งแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยดูสะดวกสบายจริงๆนะฮะมีที่เดิน่รอบเตียงเลยนะฮะสามารถวางเตียงขนาด
<laughs> ใช
king size อย่างนี้ได้เลย
เข้าเข้าห้องนี้รู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมเลยอะมันหรูหรา มัน luxury มากเลยอะด
หรูหรา ใช่นี่ด้านหลังของไทยนะครับผมก็จะเป็นระเบียงนะฮะสามารถที่จะออกไป take view ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ขออนุญาตเปิดเลยนะ
ี อ่า โอ้โหวิวดีมาก
กว้างๆ กระจก เกือบจะเต็มเฟรม
อ่า
นะฮะเป็นบานเลื่อนสามารถที่จะแบบว่าช่วงกลางวันอย่างเงี้ยเราอยากจะเปิดห้องให้ระบายอากาศออกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าห้อง
อืม
Master Bedroom เปิดหน้าต่างทุกบานที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะมันลมจะ flow มาก
อันนี้ก็สามารถที่จะวางทีวีได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะแบบเฮ้ยทีวีขนาดไหนได้หุ้ยมันใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่ครับผมแล้วก็สามารถเนี่ย
<laughs>
built in เป็นลิ้นชักสามารถเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็มีพื้นที่ในการเดินกว้างมากคุณผู้ชมครับไม่อึดอัดเลยไม่เลยแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ อืม กว้างจริง อ่า อ่า built-in ตรงนั้นไปแล้ว สมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ดูดิเขาทำแบบให้ดูว่าตู้หรือว่าชั้นวางอะไรต่างๆวางกรอบรูปวางอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากเลยอะ
ใช่แล้วครับผมและที่ชอบคือนี่เลยตู้ไอ้เนี้ยเพราะว่าบานประตูเขาทำเป็นโค้งใช่ไหมมันมันมันไม่เป็นมุมเนาะเออมันจะให้ความรู้สึกแบบลื่นไหลโค้งมนนุ่มฟูละมุน
นี่อะ อ่า หุยเก็บของได้เยอะอืม
<laughs> ทุกอย่าง
ครบ
ลึกเข้ามาจาก
อืม
ที่นอนนะฮะก็จะเป็นห้องทำงานเป็นห้องอเนกประสงค์ภายในตัว ห้อง master bedroom
ดู ซี อี โอ มากเลย <laughs> ดูฉันซึ่งนี่ห้องฉันนะคะห้องส่วนตัวฉัน
อืม พื้นที่ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกันบางทีอาจจะไม่ต้องทำเป็นห้องทำงานซะทีเดียวอาจจะเป็นห้องพักผ่อนนะฮะที่แบบมีย้ายจากทีวีตรงนั้นมาไว้ตรงนี้ก็ได้
อืม อืม ได้หมดเลย
เออหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเป็น
อืม
พื้นที่ที่ให้มากว้างมากแล้วก็มีหน้าต่างรับแสงสองบานนะครับผมตามคอนเซปต์เลยรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน
ดี อืม อืมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะต้องบอกว่าโหตอบโจทย์มากๆสำหรับครอบครัวใหญ่ปู่ย่าตายายหลานๆคือแบบห้องมันเยอะอะเนอะอืม
ใช่ครับสามารถที่จะจัดสรรห้องได้เผื่อทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็เขาวาง
อืม
layout มาดีมากนะฮะ
ใช่
ในบ้านก็สวยขนาดนี้นอกบ้านก็สวยเหมือนกันและที่เด็ดของเขาอีกที่หนึ่งที่สวยมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือส่วนกลางนั่นเองนะฮะตรงนั้นก็คือเขาดีไซน์มาไม่เหมือนใครนะฮะสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูกันไปเลยไหม
อ่ะที่ไหนอะ โอเค อืม ไปค่ะอยากไปดูแล้วไป
ไปเลยปะ
และตอนนี้นะคะก็ได้พาทุกคนค่ะมาอยู่ที่ Facility ของโครงการเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับมองไปเลยสวยงามมากเลยนะครับผมเพราะว่าตกแต่งในสไตล์
อืม
Coastal Urban and Tropical นั่นเองนะฮะที่ให้บรรยากาศแบบว่าร่มรื่นโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากๆเลยนะครับผมประกอบไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างน่าสนใจมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมมีฟิตเนสด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
มีบาสเกตบอลคอร์ตด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็สนามเด็กเล่น
อ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
นะครับ
semi outdoor นะคะมี่เป็นแบบว่าให้เราไป
ใช
jogging track กันด้วย
ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้กันทุกที่ทุกเวลาเลย
ใช่ค่ะ อ่าฮะใช่ค่ะ
นะฮะน่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวพาไปชมกันเนาะ
ไปค่ะ
ไปครับทางขึ้นอยู่ตรงนี้
พามาสระว่ายน้ำดีกว่านะคะโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะไทย
อยากว่ายเลย
เอออันนี้เขาก็จะมีการแยกเป็นแบบสระเด็กนะคะหรือว่าตรงนี้ก็มานั่งแช่ได้
คือถ้าสมมุติว่าเราว่ายน้ำเหนื่อยแล้วก็มานั่งตรง terrace ตรงนี้ได้นะฮะมีสระเด็กสามารถพาลูกๆหลานๆมาเล่นได้แบบปลอดภัยด้วยใกล้ๆกับสระว่ายน้ำนะครับผมก็จะเป็นคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์นนะฮะที่ข้างในเป็นฟิตเนสด้วยน่าสนใจมากๆมีหลายเครื่องมีหลายอุปกรณ์เดี๋ยวพาไปดูกันฮะ
อืม ฟิว ไปค่ะ
ว่ายน้ำไปนะเดี๋ยวฉันจะเดินไป
<laughs> โอ้ยถ้าเปลี่ยนชุดได้แล้วเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
เอาเลย เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ฟิตเนสแล้วนะฮะ
ฟิตเนสนออย่างเท่อะ <laughs>
อย่างเท่เลย นะต้องบอกว่าก็มีเครื่องเล่นมากมายนะครับผมเพียงพอต่อความต้องการเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งมี elliptical มี
อืม อืม
weight ที่ผมกำลังถืออยู่ตอนนี้แล้วก็มี machine ต่างๆนะครับ
เวลาเราแบบว่าออกกำลังกายไปเห็นสระว่ายน้ำวิวสวยๆ
อืม ครับ
มันมีกำลังใจเนาะ
มันทำให้ออกกำลังกายได้แบบไม่เบื่อไม่เหนื่อยมากเกินไปนะครับและที่สำคัญนะฮะที่นี่เขาออกแบบเพดานเนี่ยสูงเกือบจะเป็น
อ่า อืม
double volume เลยนะครับ
อืม
มันดีตรงที่ว่าเวลาออกกำลังกายหนักๆเหนื่อยๆหายใจเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีอากาศโปร่งไงเออมันสามารถหายใจได้ง่ายกว่าที่แบบเพดานต่ำๆแล้วมันจะอึดอัดอืม
อืม เออ ต่างคนต่างเล่นได้คนละจุดเลย เครื่อง <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันฉันไปนู่นเลยลูกบอล <laughs> เออใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออ อ๋อเหรอ สงสัยเป็นอย่างนั้นแน่นอน นะอ่ะประมาณนี้ครับฟิตเนสของที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปโครงการกันครับ
ค่ะ ถึงเวลาสรุปโครงการกันค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า โครงการ Prestige พระรามสองนะครับโดดเด่นสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบ Nordic Luxury นะครับที่เรียกว่าสูงโปร่งโล่งแล้วก็ โอ อาร์ มากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะแปลนบ้านเขาเนี่ยจัดได้อย่างลงตัวเลย
คือที่นี่อะค่ะพื้นที่เขากว้างเขาก็เลยทำห้องได้เยอะแล้วก็สิ่งที่หลิงชอบก็คือพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยก็คือทุกห้องห้องห้องน้ำคือมีทุกห้องเลย
ครับ อืม โอ้นี่ชอบมากครับ
สะดวกมากนะคะแล้วก็รวมถึงหน้าต่างเขาแบบมีบานรับแสงรอบบ้านมันทำให้บ้านเราเนี่ยดูกว้างขึ้นน่าอยู่ขึ้นอันนี้คือจุดที่หลิงรู้สึกว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ใช่ ดีสุดๆครับ
อืม
และนอกจากบ้านแบบโลโฟเทนที่เราพาไปนำเสนอแล้วนะครับยังมีแบบทรอมโซด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงแบบสต็อกโฮล์มให้เลือกสรรกันอีกด้วยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของทำเลที่ตั้งแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทำเลศักยภาพสุดๆเลยนะฮะใกล้กับถนนพระรามสองครับที่จะสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนสายต่างๆได้อย่างสะดวกสบายครับไม่ว่าจะเป็นถนนบางขุนเทียนถนนเอกชัยนะฮะหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับใกล้กับทางด่วนวงแหวนรอบนอกด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงตรงนี้เลยจุดขึ้นลงทางยกระดับสายใหม่เอกชัยพระรามสามนะครับด่านพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะฮะที่เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยคุณผู้ชมครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดล้านบาทนะครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อืม อืม
description ด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องเรียกว่าครบครันทุกมุม
ใช่
ทุกองค์ประกอบทุกมิติเลยนะฮะหวังว่า
ค่ะก็คืออยากให้ทุกคนมาดูด้วยตัวเองเพราะว่าที่เราเห็นในรูปแล้วว่าสวย
ใช่อยากให้มาดู อืม
ของจริงสวยกว่านะคะใช่แล้วราคาดีมากๆเลยด้วยนะคะก็สามารถเข้ามาชมกันได้ค่ะ
ทัชใจสุดๆ ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ทุกการติดตามเลยนะฮะไทยกับหลิงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ